สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พี่น้องเกษตรกรครับ ผู้ที่ทำอาชีพเกษตรกรรม ผู้ที่รักในการทำไร่ทำสวน วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน สมภาคชูโชติมาคู่กับหญิงเกษตร รองทิตาลีหอมจันทร์เดินทางมายังจังหวัดชุมพร เพื่อจะมาเรียนรู้ว่า ผู้ที่เป็นเกษตรกรนั้น เขาจะพลิกฟื้นจากการที่สวนของเขานั้นนะครับ ต้นไม้นั้นใบก็ไม่มีต้นก็โทรมแต่สามารถที่จะใช้เวอร์แพนไคโตซานในการช่วยในการปรับปรุง และที่สำคัญสวนนี้นะครับ เป็นสวนของพี่ณรงค์ศักดิ์เรียบร้อย เขานั้นบอกว่ามีอายุต้นทุเรียน 50 ปี ก็ไม่เคยได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้เราไปพบกับผู้จัดการและผู้ที่นำผลิตภัณฑ์เวอร์แพนไคโตซานมาใช้เพื่อการเปลี่ยนแปลงสวนแห่งนี้ครับ พบกับพี่ปีดาครับสวัสดีครับนี่และอีกท่านหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ
ภูดิต
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ภูดิต
ปฐมพมาครับ
สวัสดีครับ โอ้โหเมื่ออย่างนี้เมื่อตอนต้นครับท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ต้นหลังที่อยู่เบื้องหลังของผมทั้งสี่ท่านเนี่ยนะครับ ก็คือต้นทุเรียนพันหมอนทอง ซึ่งมีอายุเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ต้นนี้อยู่5 ปีกว่าครับผมย่าง6 ปี
ย่าง6 ปี
ครับ
และเป็นต้นไม้ต้น
ต้นที่เทสครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยครับผม
ที่นำผลิตภัณฑ์คู่หู
คู่หูมาใช้ในสวนครับผม
มาใช้ ตอนนั้นมันเป็นอย่างไรครับ
ตอนนั้นมันไม่สวยครับ ใบมันก็ไม่ค่อยสวยครับ แล้วก็ต้นข้างหลังนู้นเป็นต้นที่อายุเยอะรุ่นแรกๆนะครับผม ไม่สวยเลยครับ ไม่มีใบเลยเหมือนกับจะตายครับผมตอนนั้น
คำว่า ไม่สวยไม่มีใบเหมือนกำลังจะตาย
ครับ ครับ ครับ
การเขาเรียกว่ากำลังจะตายของต้นทุเรียนเนี่ยมันคือยังไงครับ
ก็คือใบมันเริ่มหายไปหมดนะครับ ใบมันร่วงครับ
ใบ ร่วงหมดเลย
ครับ
และเปลือกลำต้นล่ะครับ
เปลือกลำต้นก็เริ่มจะแตกเริ่มจะไม่สวยอะครับผม เป็นสัญญาณที่บอกว่ามันเริ่มจะไม่ดีแล้ว
ไม่มีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว
ครับผม
เราเตรียมปลูกต้นใหม่ได้เลย
ใช่
ถูกไหมครับ
ครับผม
ก็ทำให้ผลผลิตอื่นไม่งอกงามมา
ใช่ครับผม
แล้วตอนนั้นที่พี่ปรีดาเข้ามาดูแลเนี่ยนี่เป็นสวนของพี่ปรีดาเองเปล่าครับ
เป็นของพี่ชายครับ
พี่ชายคือพี่ณรงค์ศักดิ์
พี่ณรงค์ศักดิ์เรียบร้อย
ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็ไปมัวแต่ดูแลรักษาตัวเองใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ได้ดูแลสวนเลย
ไม่ได้ดูแลครับ
ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้
ก่อนหน้านี้ก็มีคนทำนะครับ เป็นพี่สาวแต่ว่าไม่ได้ผลนะครับ
คำว่าทำของพี่สาวตอนนั้นยังไงครับ
ก็คือใช้สูตรทั่วไปตามท้องตลาดนะครับผม
ครับ
แล้วก็มาฉีดสาร
ก็เอามาฉีดสารบ้างอะไรบ้างเร่งเพื่อให้มันออกลูกครับผม
ในการเร่งลูก
ทุกปีทุกปีแต่มันก็ไม่ได้ผลผลิตที่ ที่พอจะได้อะครับมันไม่ได้เลยลงทุนไป300,000เก็บมาก็300,000ต้นๆหรือ300,000กว่าๆนิดๆซึ่งมันไม่พอกับค่าใช้จ่ายครับผมครับผม
อืม อืมอืม
ผมถามตรงนี้ต่อ
ครับ
มันมีต้นที่อายุเท่าไหร่บ้างครับในสวนแห่งนี้
ในสวนแห่งนี้ก็จะมีต้นที่อายุประมาณ50ปี อยู่ประมาณสัก20ต้นครับอายุอื่นก็อันนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น5ปีย่าง6ปี
ครับ
5 ปี
ข้างหน้านี้ครับถ้ารวมๆแล้วนะครับทั้งหมดก็ประมาณ200ต้นได้ต้นเล็ก
200
200
ด้วย
ต้น
ต้น
ครับครับ
200 ผมมาอย่างนี้ครับเมื่อกี้ผมได้ยินอยู่คำว่าอายุ50ปี
ครับ ครับ ครับ
ผมอยากรู้จังเลยว่าทุเรียน50ปีเนี่ยโดยทั่วไปการให้ผลผลิตของมันเนี่ยมันให้ผลยังไงครับ
ถ้าอายุเยอะๆเนี่ยหนึ่งลูกจะโตนะครับ
ครับ
แล้วก็จะลูกเยอะประมาณเป็นร้อยลูกครับ
100 ลูก
100 ลูกขึ้น
ครับ เป็นร้อยลูกขึ้นนะครับ
100ลูกขึ้นไป
ร้อย
ในหนึ่ง
อืม
ลูกขึ้นครับ
ต้นนะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งต้น
ถ้าหนึ่งต้น100 ลูกขึ้นไปลูกใหญ่ถูกไหมครับ
สมบูรณ์เต็มๆครับ
ลูกใหญ่ก็ 3-4 กิโล โอ้โหต้นหนึ่งก็เ
เป็นแสน
เป็นแสนเป็นแสนครับเป็นแสน
ป็นแสนสิครับ 20ต้นต้นก็เป็นแสนเอามาได้เงินเกือบ2 ล้านถ้า 20 ต้น
ถ้า 20 ต้นถ้ามันออกแบบนั้น
ก็เงินเกือบ 2ล้าน
อืม
ก็อยู่ประมาณนั้นครับ
2 ล้าน
ครับครับ
และถามพี่แบบเจาะเลยนะไอ้50ปีเนี่ย20ต้นเนี่ย
ครับ
เคยได้2 ล้านเนี่ยที่ผมว่าไหมต่อลูก
ไม่เคยเลยครับ
จริงเหรอครับ
ครับผม
ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ600,000กว่าครับแต่นานมาแล้วนะครับ600,000กว่านี้
นาน
เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
ประมาณสัก10ปีได้ประมาณ10 ปีครับ
ครับ เข่าแทบทรุดครับผม
ครับ10ปี
ต้นก็ใหญ่
ครับ
ทำไมใจมันไม่ถึงที่จะออกลูกออกดอกให้ผลผลิตเราอย่างนั้นเพราะอะไรเขาดูแลยังไง
ได้ ก็ดูแลทั่วไปครับผมก็ใช้
แบบเดิมที่พี่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมทั่วไป
แทนที่ต้นยิ่งแก่แทนที่จะได้กำไรมาก
ครับ
กลับไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้แถมต้นเริ่มตายลงตายลงครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับตามต่อนะครับหลังผมนี่พี่ปีดาบอกแล้วนะครับว่าเป็นต้นที่อายุ5 เข้าสู่6ปี
5ปี 6ปีครับ
6 ปี
แล้วมาปรับปรุงต้นนี้
ครับ
เมื่อเดือนไหนอย่างไรครับ
ประมาณเดือนกรกฎาครับผม
กรกฎาคมปี63ตอนนั้นที่เข้ามาไอ้ต้น5ปี6ปีเนี่ย ก็เหมือนที่พี่ว่าตอนแรกหรือเปล่า
ครับผมใช่ครับ
ไม่มีใบ
ไม่ค่อยสวยครับไม่ค่อยสวยครับ
ไม่สวย ใบก็ร่วง
ใบก็เล็กครับ
ตอนนี้ว่ามันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ที่เราปลูกอ่ะเช่นทุเรียนมี200ต้นใช่ไหมคะ
ครับ
ว่าประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์หรือประมาณกี่ต้นที่ว่ามันอย่างเงี้ยที่มันเป็นมีแค่ต้นกับกิ่งใบไม่มีอย่างเงี้ยเยอะไหมคะ
โซมะต้นโซมะ
ค่ะโซม
โทรมเยอะครับผมโทรม
ค่ะ
ก็คือทั้งแปลงก็ว่า
ก็ เกือบทั้งแปลงอะครับผม
ทั้งแปลงว่าได้ฮะ
อ๋ออันนี้มันเกิดจากอะไรบ้างคะที่พี่คิดที่ว่าตาม
ที่มา เกิดจาก
สาเหตุ
น่าจะเป็นหนึ่งดินนะครับผม
ค่ะ
อาจจะเป็นกรดเพราะส่วนมากก็จะใช้แต่สารเคมีกัน
ค่ะ อ๋อแล้วก็ส่วนใหญ่ที่นี่ก็คือทำสารทุกปีเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะเมื่อก่อนอ๋อ
ครับครับ ทำสารใช่ครับ เพื่อเร่งให้มันได้ลูกให้มันได้ผลผลิต
อ๋อ
ก็กลายเป็นการลงทุนที่พูดง่ายๆว่าศูนย์เปล่าสักครึ่งต่อค่อนถูกไหมครับ
ครับครับ
กว่าจะได้มาหยิบเงินมาเหมือนกับ <laughs> ลงทุนศูนย์เปล่าจริงๆอ่ะ
ครับครับ
อืม
แล้วพี่เข้ามาแนะนำยังไง
อืม
ก็ผมก็เข้ามาช่วงนั้นก็มาแนะนำเห็นว่ามาเที่ยวบ้านพี่ชายก็เห็นทุเรียนโทรมเพราะผมก็ทำสวนทุเรียนแล้วผมจำหน่ายบูเพนด้วย
อืม อืม อืม
ครับผม
ครับ
ก็เลยมาแนะนำในการใช้ครั้งแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะทุเรียนเขาโตแล้ว
ครับ
พอตอนหลังก็เนี่ยได้ปีดามาทดลองเอาตรงโซนหน้านี้แหละ
อืม อืม
ครับ
ก็หลังจากทดลองไว้ประมาณเดือนแรกก็เริ่มมียอดแตกออกมา
ที่เดือนกรกฎา
อืม
ครับผม
ครับ
อืม
หลังจากนั้นก็ยอดออกมาต่อเนื่องต่อเนื่อง จนว่าเห็นสภาพนี้ฮะภายใน6
อืม
เดือนก็ออกดอกไปให้
อืม
นี่
ครับ
กรกฎาจนถึงเดือนกุมภานะครับวันนี้เป็นวันมาฆะด้วย
ครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่าเห็นตามข้างหลังเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ตอนนั้นพี่เข้ามาพี่ก็แนะนำพี่ปิดาพี่ปิดาเชื่อไหมครับ
ครับผม
ตอนแรกก็ยังไม่เชื่อนะครับผมแต่ว่าในสวนมันไม่ค่อยสวยอยู่แล้วถ้ามันดีเราก็ได้ใช้ต่อเนื่องถ้าไม่ดีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็หาใหม่
ก็ถือเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
ใช่ครับครับ
ก็คุยกันไป
ลองก่อน
ครับ
ลองก่อนต้องลองก่อนครับ
คือลองยังไงครับเอา แบบเอาเฉพาะต้นนี้ก่อนไหมหรือว่าเอาทั้งสวนเลย
อ๋อลองเฉพาะลกครับผมจะ
พี่
ในโซนตรงนี้ที่ผูกเชือกไว้นะฮะ
แบ่งครับโซนตรงเนี้ยที่ผูกเชือกนี่เนี่ย
ผูกเชือกไว้ทั้งหมดนะ
อ๋อที่ผูก
จะมีเชือกผูก
ก็จะมี
เชือกไว้
ไว้ครับ
ผูกเชือกเป็น
ครับ
ครับทำ
สัญลักษณ์
ครับเพราะมันโซมมาก
สัญลักษณ์ไว้ครับ ปกติเนี่ยจะมีตรงนู้นจะเป็นที่ที่ผสมยาอยู่รถบังอยู่นะครับ
ครับอ๋อ
มันจะเป็นท่อใหญ่ที่ใช้ทีหนึ่งก็ จำนวนมากแต่ว่าของเราใช้ถัง200 ลิตรเพื่อฉีด เทส
ทดลองไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
ทดลองไปประมาณสัก20กว่าต้นนะครับ
20กว่าต้น
ต้นโทรมๆนะครับ
20 กว่าต้นนี่มีอายุเท่าไหร่บ้างครับเดี๋ยวว่า
ก็มีต้นใหญ่ๆโทรมๆแบบนี้นี่
ต้น
โซนเนี้ย
อันนั้นก็ต้น50 ปีก็มีด้วย
50 ปีใช่ครับผม
ต้น50 ปีก็มีด้วยอยู่ใน
ครับจากเกือบตายก็ฟื้นครับ
อืม
ไม่ตายนะครับสองต้นนั้นไม่ตายและต้นข้างหลังนี้ก็ไม่ตายแล้ว
อืม
อ่า
ใบเริ่มช่วงล่างสวยแต่ว่าข้างบนก็ยังใบเก่ายังไม่สลัด
อ๋อ
อ๋อ
ก็ถือว่าได้ถือว่าทำการทดลอง
ครับ
ครับผม
แบบเชิงแบบว่าเพื่อให้รู้ด้วยตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เห็นผลด้วยตัวเองเ
ใช่ครับ
ช่วงทดลองใช้มา3
พราะถ้าทำสเปะสปะจะไม่รู้
ชุดพอหลังจากนั้นซื้อมาเป็นโปร
3 ชุด ครับ
อืม
อ๋อเลยครับผม
ครับผมครับ
อ
ช่วงทดลือง3
ม
เห็นผลตอนแรกเลยที่เอาไปใช้อะแล้วมันเห็นผล
ชุด ครับ
โซนตรงนู้นอ่ะมันจะมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับต้นเล็กแบบเนี้ย
ครับ
คือไว้ลูกได้30กว่าลูก
อืม
38 ลูกครับ
หลังจากที่ฟื้นฮะ
หลังจากฟื้น
38 หลังจากฟื้น
ครับก็ใช้ตัวนี้ลองไปฉีดดูแล้วต้นระดับเนี้ย
อืม
ลองไปฉีดดูก็เลยมันฟื้นแล้วมันติดลูกแล้วมันอยู่ได้
อืม
แล้วเก็บลูกแล้วมันก็ยังไม่โทรม
อ๋อ
ก็เลย
หมายถึงของ ฤดูนี้เลยใช่ไหมคะที่เก็บลูกไป
ของฤดูที่ผ่านมา
อ๋อ
แล้วก็ฤดูนี้ก็ออกลูกออกดอกเต็มแบบเนี้ยครับออกดอกเต็มแล้วนะ
ครับ
ครับครับก็เลยใช้ทั้งหมดเลยครับ
โอ้ตอนนี้เราใช้ทั้งหมดสวนแล้วยังครับ
ทั้งหมดแล้ว
หมดสวนแล้ว
ใช้ทั้งหมดแล้วครับครับ
มั่นใจ
มั่นใจแล้วครับ
ตอนมั่นใจครั้งแรกนั้น กี่วันครับถึงมั่นใจ
ตอนนั้นก็
ตั้งแต่ในเดือนกรกฎานะ
เดือนนะครับ5 เดือน6 เดือน
5 เดือน 6 เดือนถึงมั่นใจมากเลย
ครับครับ
ถึงเล่นทั้งสวนเลย
เล่นทั้งสวนเลยรอบใหม่นี้ก็เล่นทั้งสวนเลยครับ
เล่นทั้งสวนเลย
ครับ
โอ้โหนี่ความมั่นใจและพี่ตอนนี้เห็นดอกเห็นดวงมันเป็นยังไงบ้างพี่ปิดา
ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นก็คือจากก่อนหน้านี้มันไม่ค่อยเป็นดอกอะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ออกเต็มหมดเกือบทุก ออกเยอะเลยครับที่เห็นนี่ครับออกเยอะ
หมายว่าทุกกิ่ง
เกือบทุกกิ่งเลยครับผม
และในกิ่งนั้นยาวไปถึงยอดเลยงี้เลยฮะ
ครับผม
โอ้โหไปถึงปลายกิ่งเลยว่างั้นเถอะ
โน่นนะ ครับผม
ต้องแต่งเอาเยอะ
ต้องแต่งออกครับเนี่ย
ต้องแต่งออกอีก
ครับครับ
และพี่คิดจะแต่งออกแบบประเภทแบบมีทดลองอีกไหมว่าเราไม่แต่งดูสักต้นหนึ่งมีไหมเออ
ค่ะ ค่ะ
ก็คาดว่าอย่างนั้นว่าจะไม่แต่งสักต้นหนึ่งแล้วก็ที่เหลือก็ต้องแต่งเพราะว่า
สักต้นหนึ่ง ต้องแต่ง
ทุเรียนมันยังเล็ก
อืม
นะครับ5 ปีกว่านี้มันก็คืออายุมันยังน้อยก็เลย
อืมอืม
ยังน้อย
ว่าจะให้เลี้ยงสัก ต้นหนึ่งประมาณสัก10 ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อ
ให้ประมาณสัก
ค่ะ
6 ปีแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
ครับผมปีหน้าก็เต็มที่
ให้มันหนุ่มแน่นเต็มที่หน่อยสาวเต็มที่หน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ได้มาเห็น
ครับ
นะครับมาเห็นว่ามันสามารถฟื้นจากใบที่มันไม่มีต้นที่มันโทรมกำลังจะตายเผอิญโชคดีมากเลย
ค่ะ
มีเรียกว่าที่ปรึกษาด้านการเกษตร
ครับ
เป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ให้เกษตรกรได้ใช้คู่หู
ค่ะ
ก็มาแนะนำพี่ปีดา